ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่3ของการแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน ก็จะขอพูดแบบย่อๆนะ เอาหนักนักก็จะลำบาก เมื่อวานนี้ไปหยุดอยู่ที่ฌานที่หนึ่ง วันนี้ก็อยู่แค่ฌานหนึ่งเหมือนกัน
คุณที่อยู่รักษาพระองค์ บัดนี้ไปขอเชิญ
ทั้งนี้ก็เพราะว่า
ข่าว
ถ้าพูดมากเกินไป
จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ฟังแล้วมันก็ลืมได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญกรรมฐานในตอนต้นสำคัญมาก เอาขอเริ่มต้นสักก่อนเพื่อญาติโยมใหม่ ในตอนต้นก่อนที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท จะเริ่มเจริญพระกรรมฐาน
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ขอให้จุดธูปบูชาพระก่อน
ต่อไปเสนอข่าวซึ่งหัวข้อข่าวดังนี้
ใช่ไหม อันดับแรกนะ
นายกรัฐมนตรีแสดงความมั่นใจว่า
ก็ตั้งใจจำภาพพระพุทธรูป
การพักของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคการเมืองและ
ลืมตาดูท่าน
การเมืองของไทยจะดีขึ้น
จำให้ได้ไม่หลับตาก็ได้
รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
ตั้งใจจำภาพพระไว้แล้วก็บูชาพระตามที่เคยบูชา
ที่จังหวัดชลบุรี เป็นการแสดงเจตนาที่จะทำ
หลังจากนั้นแล้วก็สมาทานกรรมฐาน
จะเริ่มดำเนินการตามกฎหมายทันที รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ถ้าสมาทานไม่ไหวว่าไม่เป็นก็ไม่ต้องตั้งนะโมสามจบว่าพุทธังธัมมังสังฆังใช้ได้
ประชาชนควรพิจารณาเลือกสส โดยคำนึงถึงบุคคลที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ต่อจากนั้นไปก็นั่งขัดสมาธิ
ประธานาธิบดีปูตินต้องการจะเจรจาสันติภาพกับฝ่าย
ไอ้นั่งที่บ้านน่ะบรรดาญาติโยมทั้งหลาย
ในฟิลิปปินส์ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว
จะนั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้ห้อยขาก็ได้ตามชอบใจ
นายอนันต์ปัญญาชุนนายกรัฐมนตรีกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่บ้านอนันทศิลาในโอกาสที่เดินทางไปตรวจเยี่ยมองค์กรกลางเย็นวันนี้ว่า
ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเอาตามสบาย
นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้
นั่งนอนยืนเดิน
ก็มาทำงานครั้งนี้เป็นหน้าที่เฉพาะกิจ
ทั้งสี่อย่างนี้มีผลเสมอกัน
ซึ่งจะสิ้นสุดเมื่อหมดหน้าที่แล้ว
ไม่จำเป็นว่าจะต้องนั่งเฉย
แต่ในหน้าที่ของคนไทยอยากเห็นประชาธิปไตยในรูปแบบที่มั่นคงต่อเนื่องซึ่งยังเป็นวาระที่ไม่เสร็จสิ้น
ๆการเริ่มต้นสมาธิ ให้ กำหนดจับลมหายใจเข้าออก
และเป็นหน้าที่ขององค์กรกลางทุกคนที่จะต้องทำต่อไป
ทำความรู้สึกว่าเวลานี้หายใจเข้า
เพื่อให้เกิดความชอบธรรมในสังคมไทยและระบอบประชาธิปไตย
เรารู้อยู่ หายใจออกเรารู้อยู่
สำหรับการจัดตั้งองค์กรกลางนี้
แล้วภาวนาตาม
เริ่มขึ้นตั้งแต่รัฐบาลอานันต์หนึ่ง จุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อสอบหรือดูแลการเลือกตั้งเท่านั้น
คำภาวนานี้ไม่จำกัดบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท
แต่ในครั้งนี้จะมีการเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่เลือกตั้ง
ใครจะภาวนาว่ายังไงก็ได้ตามใจชอบ
องค์กรกลางจะเข้าไปดูแลเจ้าหน้าที่
ถ้าคล่องแบบไหนก็ว่าแบบนั้นตามใจชอบ
ถึงประมาณ
ถ้ายังไม่เคยภาวนามาเลย
80% ซึ่งจะช่วยกันแก้ไขปัญหาการซื้อเสียง
ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ
ปิดองค์กรที่โกงกินไม่ให้มาเป็นสส
เวลาหายใจเข้านึกว่าพุท
จะเป็นการส่งเสริมให้คนได้กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง
หายใจออกนึกว่าโธ
ต้องปลูกจิตสำนึก ให้คนไทยทราบถึงระบอบประชาธิปไตย
ตอนหายใจนี่ก็เหมือนกันขอจงอย่าบังคับร่างกาย
ซึ่งคนในสังคมต้องมีส่วนร่วมด้วย
ร่างกายจะหายใจเร็วหรือหายใจช้า
นายกรัฐมนตรีกล่าวต่อไปว่าการจัดตั้งองค์กรกลางครั้งนี้
ก็เป็นเรื่องของร่างกายเป็นหน้าที่ของร่างกายอย่าบังคับ
มีผลสำเร็จที่เห็นชัดอยู่ประการหนึ่งคือสามารถให้คนไทยกว่า 6 ล้านคน
ถ้าร่างกายหายใจช้าเราก็ภาวนาเร็ว
เข้ามาเป็นอาสาสมัคร ซึ่งรวมไปถึงญาติพี่น้องของท่านเหล่านั้น
มีคนไปถามที่วัดท่าสุง
ที่สามารถดึงเข้ามาร่วมกับประชาธิปไตย
ว่าฉันภาวนาว่าพุทโธมันเหนื่อย
ทำให้ในปัจจุบันมีคนรักประชาธิปไตยเป็นแสนคน
ถามว่าทำไมจึงเหนื่อยบอกภาวนาพุทโธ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 หายใจไม่ทัน
คนไทยในสังคมต่างต้องการเห็นประชาธิปไตยดำเนินไปด้วยดี
บอก ขาดใจตายซะก็ดีมา
ไม่มีอาวุธรวมทั้งหวังว่าจะไม่มีการโกงกินซึ่งการทำงานของ
แหมมันไม่จำคำสอน ที่ไหนเขาก็สอนกันว่าหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ
องค์กรกลางดีกว่าครั้งที่แล้ว โดยเฉพาะทัศนะที่มีระหว่างองค์กรกลางกับกระทรวงมหาดไทย
แต่ลมหายใจนี่ต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของร่างกาย
ในแต่ละพื้นที่อุปสรรคบ้าง มีอุปสรรคบ้างแต่ก็สามารถควบคุมได้ทั้งสองฝ่าย
ร่างกายหายใจช้าหรือหายใจเร็วก็ตามใจจะร่างกายมันจะได้ไม่เหนื่อย
นายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความมั่นใจว่าแรงงาน สรุปผลขององค์กรกลางที่จะเสนอต่อรัฐบาล
นี่ใน ตอนต้นสมาธิท่านเรียกว่าขณิกะสมาธิ
จะสมบทบาทที่ผ่านมามาก ซึ่งอยากขอให้องค์กรกลางอาสาสมัคร
คำว่าขณิกะสมาธิแปลว่าสมาธิเล็กน้อย
ตรวจสอบข้อมูลต่างๆต่อไป การเลือกตั้งคงจะเกิดขึ้นไปตามปกติ
อารมณ์จะทรงอยู่ได้ไม่นานนัก
3-4 ปี
บางที1 นาทีบ้าง 2 นาทีบ้าง3 นาที3 นาทีเป็นอย่างมาก
สิ่งที่สำคัญไม่ได้อยู่ที่องค์กรกลางแต่อยู่ที่เจ้าหน้าที่หรืออาสาสมัครขององค์กรกลางที่ต้องเอาใจใส่ในการปฏิบัติงานในอนาคต
จิตก็เคลื่อน นึกถึงเรื่องอื่นเข้ามาแทรก
นายกรัฐมนตรีแน่ใจว่า
อย่างนี้ไม่เป็นไร
คุณภาพของสส
ก็ถือว่าเราเริ่มต้นมีสมาธิแล้ว
พรรคการเมือง รวมทั้งเวทีการเมืองไทยจะดีขึ้นซึ่งจะมีการยึดอำนาจ
ในเมื่อมันเคลื่อนไปเราทราบว่ามันเคลื่อนก็เริ่มต้นใหม่
โดยไม่จำเป็น ต้องฟังเสียงของใคร
จับลมหายใจเข้าออกใหม่
จะเป็นการสร้างพลังเพื่อประชาชนและความชอบธรรมอย่างแท้จริง
รู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาตาม ทำแบบนี้สลับกัน
นายอุทัยพิมพ์ใจชนหัวหน้าพรรคเอกภาพได้เดินทางมายื่นหนังสือพลตำรวจเอกสุร
ต่อมาจิตก็มีความ
สินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเช้าวันนี้เพื่อให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตเกี่ยวกับบัญชีทะเบียนราษฎร์จังหวัดชลบุรีและได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าวว่า
ดีชุ่มชื่นขึ้นมีปีติ คำว่าปีติหมายถึงความอิ่มใจ อย่างนี้เข้าถึงขั้นอุปจารสมาธิ ตอนที่จิตเข้าถึงอุปจารสมาธิในบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจิตเริ่มเป็นทิพย์
เป็นบัญชีที่มีการถอดหลักฐานอย่างแน่ชัด โดยผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนเดียวมีชื่อในหน่วยเลือกตั้งถึง4 หน่วย
มักจะเห็นภาพต่างๆบางทีเห็นแสงสีบ้างเห็นภาพเป็นคนบ้าง
บางหน่วย และบางแห่ง หน่วยเดียวกันมีชื่อซ้ำถึง4 ชื่อ
เป็นวิมานบ้างเป็นบ้านช่องบ้างอย่างนี้เป็นต้น
ลักษณะนี้เป็นการทุจริต
ตอนนี้เป็นอุปจารสมาธิ
ตนเองได้ชี้แจงกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าควรจะหมายเหตุในบัญชี
แต่ตอนที่เข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติเป็นพื้นฐาน
ชัดเจนว่า ชื่อที่ซ้ำกัน
แล้วก็มีความสุขร่วมด้วย
หากมาใช้สิทธิ์ซ้ำ ก็ให้จับกุมทันที
จิตจะมีความอิ่มเอิบมากก็มีความสุขมาก
พลตำรวจเอกเลาสารสินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
จะมีความสุขอย่างนี้เราไม่เคยมีความสุขมาก่อน
ให้สัมภาษณ์ภายหลังนายอุทัยพิมพ์ใจชนหัวหน้าพรรคเอกภาพมายื่นหนังสือขอให้ดำเนินการต่อเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตเกี่ยวกับบัญชีทะเบียนราษฎร์
แต่ก็ต้องระวังทางกาย อาการของสมาธิมี5 อย่าง
ที่มี รายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งซ้ำซ้อนกันหลายแห่งว่า
อันนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทต้องจำ
ได้รับเรื่องของนายอุทัยพิมพ์ใจชนแล้ว
ก็มีความจำเป็นต้องจำก็มีหลายคนไปถามกันอยู่เรื่อยๆ
และมีนายอุทัยต้องไปแจ้งความที่จังหวัดชลบุรี
ที่วัดท่าซุงมีการถามทุกวันอาการของสมาธิ
ส่วนการดำเนินคดีของกระทรวงมหาดไทยนั้น ได้ให้อธิบดีกรมการปกครองรับไปดำเนินการ
อาการของปีติ
หากเป็นการแสดงเจตนาที่จะ
ทั้งนี้เพราะว่าท่านไม่ได้อ่านตำรา
ต้องดำเนินการตามกฎหมายทันที
หรือไม่มีใครบอกบางทีมีคนบอกก็จำไม่ได้
ถามว่าหลักฐานที่มีขณะนี้ น่าจะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนร่วมหรือไม่
อาการของปีติมันจะมียังไงก็ช่างเราถือจิตเป็นสุขเป็นสำคัญ
พลตำรวจ กล่าวว่าตนเองไม่ทราบ แต่เมื่อนายอุทัยไปแจ้งความแล้วถ้ามีการสอบสวนพบว่าเป็นการทำโดยเจตนา
ถ้าปีติเกิดขึ้นจิตจะมีความสุขมาก
ก็ดำเนินไปตามกฎหมาย
มีความอิ่มเอิบมากตอนนี้อาการต้องมี 5 อย่างคือหนึ่ง
ส่วนการแก้ไขผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการ
ขนพองสยองเกล้า
นายอเนกสิทธิประสาทรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ที่กระทรวงมหาดไทย
พอเริ่มทำสมาธิปั๊บ จิตขนก็ลุกสู้ซ่ามันเหมือนกลัวผี
เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันนี้ เกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้ว่า จะต้อง
อาการอย่างนี้อย่างหนึ่งอาการที่สอง
ให้ประชาชนเลือกตัวนายกรัฐมนตรี
น้ำตาไหล
โดยพิจารณาว่าต้องการนายกรัฐมนตรีจากพรรคไหน
อาการที่สามร่างกายยกโครงโยกไปโยกมาโยกหน้าโยกข้างหลัง
ต้องพิจารณาเลือกผู้สมัครจากพรรคนั้น เพราะโดยเนื้อแท้แล้ว ขณะนี้นโยบายของแต่ละพรรคเกือบไม่แตกต่างกัน
อาการที่สี่ มีการเต้นและลอยตัวลอยบนอากาศจากพระที่สุราษฎร์ธานี
เพียงแต่ต้องดูพฤติกรรมของสมาชิกพรรคด้วย นายอเนกสิทธิประสาทกล่าวว่า
ตัวลอยบนอากาศเห็นข้างล่างทั้งหมด
เลือกตัวนายกรัฐมนตรีอาจเรียกได้ว่าผิดหลักการ
แต่นึกว่าจะมาวัดท่าซุมอะไรต้องกลับที่เดิม
แต่เรื่องนี้เป็นพฤติกรรมการเมืองของไทยที่เป็นมาเช่นนี้
นั่นเป็นอาการของปีติ
ซึ่งต้องพยายามแก้ไขกันต่อไป
ไม่ใช่เหาะได้
สำหรับความเห็นของหลายพรรคการเมืองจากการ
ถ้าเหาะได้มันจะไปตามใจเราชอบ
การ พิเศษเลือกตั้งวันนี้เกี่ยวกับตำแหน่งหัวหน้า
นี่ถ้าถึงอาการถ้าปีติเกิดขึ้นอย่างนั้นก็อย่ากลัว
ควรการจัดการเลือกตั้งนั้น นายอเนกสิทธิประสาทกล่าวว่าต ตนเองมีความเห็นด้วย เพราะในต่างประเทศ
อาการที่ห้ามีอาการซาบซ่านทางร่างกายแต่หมายความว่า
ความดี ประเทศจากผู้มีประสบการณ์
มันเหมือนกับลมออกจากร่างกายฟิวมีความรู้สึก
อาชีพ ประเทศจะได้วุฒิสมาชิกที่ให้ความรู้ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์
มันออกนอนเข้าไม่รู้สึกเบา
เลือกได้
เบาจะจากนอนเข้าไม่มีความรู้สึกว่ามีร่างกาย
ส่วนกรณีที่มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งมีรายชื่อในหน่วยเลือกตั้งหลายแห่งที่จังหวัดชลบุรีนั้น
มีความรู้สึกว่าหน้ามันใหญ่ขึ้น มันรู้สึกแค่หน้า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชี้แจงว่า
ตัวหายไป อย่างนี้เป็นอาการปีติตัวที่ห้า
จังหวัดราชการจังหวัด ได้เชิญนายอำเภอและนายกเทศมนตรีมาประชุม
ฉะนั้นอาการของปีติแต่ละอย่างทั้งหมด
สำรวจรายชื่อผู้มีสิทธิ์
อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามปล่อยอย่าสนใจ
ได้ และประกาศให้ประชาชนทราบว่า
สนใจอย่างเดียวคือจิตเป็นสุข
มีรายชื่อซ้ำให้ประสงค์
เวลานั้นจิตจะมีความสุขมากจะมีความอิ่มเอิบมากมีความปลื้มใจมาก
ที่หน่วยไหน ก็ให้ใช้สิทธิ์ได้เพียงหน่วยเดียว หากผู้ใดสงสัยว่าตนเองจะมีรายชื่อซ้ำ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ตามได้ที่อำเภอ
เมื่อถึงขั้นนี้แล้วจิตเริ่มเป็นทิพย์ตัวนี้มีความสำคัญมาก
และทำหนังสือประกาศให้ประชาชนทราบด้วยว่าการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งมากกว่า
จงอย่าหลงภาพ
จะมีความผิดทางอาญา ท่านกำลังฟังข่าวจากสถานี
ถ้าภาพที่เกิดขึ้นนอกจากภาพที่เรากำหนดไว้
จากเขตทางประเทศไทยขณะนี้เวลา 19:07
ถ้าเราตั้งใจดูพระพุทธรูป ถ้าภาพพระพุทธรูปโตขึ้นเล็กลงดีนั่นดีมาก
วันอาทิตย์ที่ 13 กันยายน
สูงขึ้น เริ่มโตลอยสูงขึ้นบ้างต่ำบ้าง
พี่น้องไทย ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไปข้างหน้าไปข้างหลังก็ได้อย่างนั้นดีมาก
100
ถ้าเป็นภาพอื่นอย่าสนใจ
ตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็น
เพราะภาพจะเกิดขึ้นในขณะที่จิตเริ่มเป็นทิพย์
ประชาธิปไตยจะมั่นคง ถ้าประชาชนชาวไทยพร้อมใจกันไปเลือกตั้งพรรคและผู้สมัครที่ดีมีคุณธรรม
แต่ที่มันในเมื่อเราได้ใหม่ๆไม่เคยรู้มาก่อน
มีความสามารถและเสียสละ
เมื่อจิตกระทบปั๊บความสนใจเกิดขึ้นสมาธิเคลื่อนภาพหาย
และอย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะคะ
หายไปแล้วจะเรียกคืนไม่ได้บางคนที่เป็นบ้าเพราะบ้าตรงนี้นะ
ตุรกี ถวายโล่รางวัลเกียรติยศแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
บ้าเพราะหลงภาพ จงจำไว้ว่าภาพที่จะปรากฏกับเราได้ที่เราต้องการคือภาพที่เราตั้งไว้ก่อน
กรม ลำดับ ผู้สื่อข่าว เมื่อเวลา 11
อย่างเรานั่งบูชาพระอยู่นั่งจำภาพพระพุทธรูป
ซาลูฮาน
หลับตาลืมตามองดูจำได้หลับตานึกถึงภาพ
เพื่อเข้าเฝ้า
ถ้าภาพนั้นเปลี่ยนแปลงไปอันนี้ดีมาก
ของมูลนิธิตุงเก้า
ถ้าภาพพระพุทธรูปใหญ่ขึ้นโตขึ้นสว่างมากขึ้นอันนี้สมาธิดีขึ้น
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้า ทั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่3ถึง15 เมษายน
ต่อไปอาจจะเปลี่ยนเป็นมนุษย์
2533
เป็นภาพของมนุษย์เป็นพระสงฆ์ธรรมดา
กล่าวถึงสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาเสด็จเยือนสาธารณรัฐตุรกีอย่างเป็นทางการ
อย่างนี้ใช้ได้ ก็รู้ความว่าอย่าหลงภาพอื่นให้ตั้งใจเฉพาะภาพที่เราต้องการ
และนับว่า ทรงเป็นพระราชวงศ์พระองค์แรกที่ได้เสด็จไปเยือน
ถ้าถามว่าปีติจะทรงตัวได้นานหรือไม่นาน
ได้ ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน
ก็ต้องตอบว่าปีติยังเป็นฌานโลกี
เมื่อปีพุทธศักราช 2491 ซึ่งนอกจากจะทรงพบกับบุคคล
ถ้าเราเผลอหลงมากเกินไปปีติก็สลายตัว
ของรัฐบาล สาธารณรัฐตุรกีแล้ว ยังได้ทรงทอดพระเนตร
ฉะนั้นต้องระมัดระวัง
ทางประวัติศาสตร์
สิ่งที่ระวังมากที่สุดก็คือศีล
สิ่งต่างๆที่ทอดพระเนตรมาทั้ง
ต้องทรงศีลให้บริสุทธิ์
หนังสือและวิดีโอเทป โดยเฉพาะที่
ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์
ขึ้นภายใต้ชื่อเรื่อง
สมาธิจะไม่ทรงตัว
ตุรกีดินแดนจักรพรรดิโรมันและสุลต่านออสโตมัน
นั้นปีติที่เรา ได้จะสลายตัว
ซึ่งเป็นเรื่องราวของประเทศตุรกีในยุคต่างๆ
นี่สำหรับการนั่งภาวนา
โบราณสถานต่างๆ
จะนั่งนานหรือไม่นาน
ได้แพร่
ก็ต้องตามใจชอบ
ไป ก็มีผู้สนใจเดินทางไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
อย่าฝืนร่างกายเกินไป จงทำแค่พอสบายถ้ามาเริ่มทรมานก็เลิกเสีย
เป็นจำนวนมาก ทำให้การท่องเที่ยวของตุรกีฟื้นตัวขึ้นมาอีก
นั่งนานๆมันเมื่อยเราก็นอนก็ได้
จากซบเซามาเป็นเวลานาน
จะตั้งห้อยขาก็ได้จะยืนก็ได้
ดังนั้นโครงการ การแห่งตุรกี
จะเดินก็ได้
ซึ่งเป็นมูลนิธิของ เอกชนรับผิดชอบ
การภาวนาก็ดีการรู้ลมหายใจเขาออกก็ดี
สาธารณรัฐตุรกี
เป็นการฝึกอารมณ์ทรงตัวของสมาธิ
ตั้งการรายงานชี้แนะจากรัฐบาล ได้มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโล่รางวัลเกียรติ
เมื่อสมาธิทรงตัวดีแล้วแล้วก็ใช้กำลังใจพิจารณาวิปัสสนาญาณ
เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ในฐานะที่ทรงมีส่วนสนับสนุน
วิปัสสนาญาณเนี่ยอาตมาจะไม่พูดตามตำรา
ประเทศสาธารณรัฐตุรกี ขณะเดียวกัน
จะพูดตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเทวดา
ยังเป็นการส่งเสริมภาพพจน์ของตุรกีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เพราะท่านบอกว่าลูกศิษย์ของคุณ
รวมทั้งพิสูจน์ความเป็นมิตรไมตรีและความเข้าใจระหว่างทั้งสองประเทศ
กับเทวดามีกำลังใจเสมอกัน
ชาติชาญรำพึงศูนย์ข่าวกรมประชาสัมพันธ์รายงาน
เอ๊ะ ให้ใจคึม อย่าเผลอเหาะนะ
นายกรัฐมนตรีให้ความเห็นว่า
ถ้าต่างคนต่างเหาะนี่พังหมดนะ
การแต่งตั้งวุฒิสมาชิกเป็นเรื่องของรัฐสภาที่จะเป็นผู้พิจารณา
นั่นก็หมายความว่าเวลาถ้าบอกกำลังใจเสมอกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอธิสมานกาย
จะ ทั่วไปซึ่ง 13 กันยายน นายอานันท์ปัญญารชุนนายกรัฐมนตรีกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อตอนบ่ายนี้
คือกายจริงๆของคนทุกคนที่มา เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหมด
พูดถึงมันเป็นเรื่องของสภาพิจารณา
นี่เหลือแต่กายนอกไอ้กายนอกมันแก่ได้มันเหี่ยวได้แต่กายในไม่แก่ไม่เหี่ยว
ในขณะนี้รัฐธรรมนูญปัจจุบัน
นี่ต้องดูข้างในใช้เจโตวิริยาน
ประกอบด้วยสมาชิก 270
เนี่ยคนที่ได้มโนยิธิก็จะรู้ว่ากายในของตัวเป็นยังไงคือเวลาที่ออกจากตัวไป
ไปตามที่เหลือ
พระจุฬามณีก็ดีไปนิพพานก็ดีไปไหนก็ตาม
เปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่างไร
ดูรูปร่างหน้าตาของเราเป็นยังไงมันไม่เหมือนตัวเดิม มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นคือเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า ได้เป็นพรหม
ที่ก็ได้มอบรัฐมนตรีช่วยว่าการอเนกให้ไปดำเนินการแล้ว
ทีนี้
ก็ปรากฏว่ามี
ถ้ากายในมันดี
ตัวรอดเป็น
อย่างนั้นท่านเรียกว่าเป็นเทวดา
ขณะนี้กระทรวงมหาดไทยกำลังดำเนินการ
มนุษย์เทโวนะ
แก้ปัญหา
ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเหมือนเทวดา
ตามที่มีผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์
โดยอัธยาศัยใจคอ
ที่มีชื่อซ้ำซ้อนกันเป็นจำนวนมากที่จังหวัดชลบุรีนั้น
ความต้องการคล้ายเทวดา
ขณะนี้ได้มอบหมายให้อธิบดีกรมการปกครองตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกับราชการจังหวัดแล้ว
ท่านบอกว่าเมื่อฟังเทศจากท่านแล้วท่านบอกว่าเวลาจะสอนลูกศิษย์เธอต้องสอนตามนี้นะ
ส่วนเหตุการณ์โดยทั่วๆไปยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม
มันง่ายดีแล้วก็สั้น
และคาดว่าการเลือกตั้ง
การเจริญกรรมฐานมีหลายแบบ
ไปด้วยความเรียบร้อย พลตำรวจเอกพอสารสิน
การมีหลายแบบคือการแนะนำนั้นมีหลายแบบ
รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เราเห็นว่าพระเจ้าบางครั้งเทศยาวมาก
สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว ผมก็สนใจและเช้านี้
บางครั้งก็เทศสั้นบางทีก็เทศพอดีพอดี
ไทยใจชนก็มาหาผมแล้วก็
ที่เทศยาวมากก็คือเวลาสอนคณาจารย์ต่างๆคณาจารย์ต่างๆที่สอนต้องพูดยาวต้องพูดละเอียด
ที่ฟ้องมาให้ผมดูนะฮะ ก็ ใจเลยจำนวนมากเหลือเกินจำนวนมากเหลือเกิน เพราะว่า
ไม่เช่นนั้นเขาจะหามีความรู้น้อยเขามีมานะ
ที่ปกครองมาแล้วบอกให้ไปดูที่ว่า
จำเป็นต้องพูดยาว
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เป็นเจตนาหรือเปล่าหรือถ้าหากว่ามีการเจตนาก็ดำเนินการตามกฎหมาย
เช่นสอนปัญญวคีฤาษีทั้งห้าเป็นต้น เห็นไหมท่านสอนยาวมากธรรมจักร พระสวดเกือบตายไม่รู้เรื่อง
ระยะเวลาที่เหลือภายใน
คนฟังก็ฟังมือเกือบตายไม่รู้เรื่อง
สามารถแก้ไขอะไรให้มันทันได้
แต่ทั้งคนสวด
จังหวัดจะดำเนินการ
คนฟังไม่รู้เรื่องทั้งคู่นะ ความจริงนั่นท่านเทศ
และ ไทยก็จะไปแจ้ง
เป็นภาษาที่รู้เรื่อง
การจังหวัดบ่ายวันนี้เหมือนกัน
ถ้าเทศกับชฎิลชฎิลเข้าไปคณาจารย์
มือของไม่ทราบเรื่องนี้
ก็ต้องเทศยาวคือ
ไม่ได้ทราบ
อาทิตตปฏิยาเทศสูตร
ถึงจังหวัดจะคงจะทราบ
ที่เวลาสอนกับคนธรรมดา บางทีท่านก็เทศเป็นพระสูตรบ้าง
มีข้อบกพร่องที่ไหน
แต่เรื่องพระสูตรเล่าไปในที่สุดก็ลงอริยสัจ
มี
ที่สอนสั้นที่สุดก็คือ
ไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างผมคิดดูก็
ท่านพาหิยะ พายะในสอนสั้นที่สุดสอนเพียงคำว่าพายะเธอจงอย่าสนใจในรูป แค่นี้เอง พอพูดจบทเวรันเพราะไม่สัมภิทายาน นั่นการแนะนำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน ท่านแนะนำมาบอกลูกศิษย์ของเธอมีจิตใจเสมอกับเทวดา ให้สอนเหมือนท่านสอนเทวดา ต้องสอนสร้างไปสักมานะมันหลายวันมาแล้วนะ ท่านสอนว่ายังไงจำได้ไหมฝัน
บริษัทการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาติและเป็นคู่ชีพของประเทศจึงจำเป็นที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือ
สังโยชน์สาม จำได้ดีมาก ละได้ไหม
ในการช่วยกันบริหารงานให้เจริญก้าวหน้า
เกื อบได้นะ
นายบัณฑิต บุญญาปานะประธานกรรมการบริหารบริษัทการบินไทยจำกัด
เอาแค่นี้ก็แล้วกันคือหนึ่ง
ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากผู้ถือหุ้นในวันนี้กล่าวว่า
สกายทิฏฐิ ถ้าพูดอย่างนี้ยากกว่าพระเจ้าพูด
การบินไทยนั้นเป็นบริษัทการบินแห่งชาติ
พระเจ้าไม่พูดอย่างนี้
เราจะต้องดำเนินทุกสิ่งทุกอย่างให้ประเทศ
ท่านตรัสเพียงว่าท่านทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง
ชูตาชูตา ให้เป็นที่ประจักษ์ ต่อ คนทั่วโลกต่อไปนะครับ
ให้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตาย
ว่าประเทศไทยนั้น จะต้องเป็นผู้ เป็นสายการบิน
คนอื่นเขาตายได้เราก็ตายได้
แสดง ชูธงให้คนทั่วโลกเห็นรู้จัก
จงคิดว่าโลกทั้งโลกไม่มีความสุข
การที่ผู้ถือหุ้นบริษัทการบินไทยจำกัด
มนุษย์โลกนี่นะ
ได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งให้ร้อยตำรวจโทเฉลิม
ในเมืองมนุษย์คนที่มีความสุขจริงนะไม่มี
อนันต์ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัด
มีแต่ความทุกข์
แทนพลอากาศเอกวิรัชเชื้อ
แต่บางทีมันได้มากๆก็นึกว่าสุขอย่างจะฝันนี่เป็นต้น
ซึ่งไปดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาประธานกรรมการบริหารนั้น
ได้สตางค์มากๆมันนึกว่าสุขแต่ความจริงมันไม่นั่งไม่นอน
จำเป็นแสดงให้เห็นว่าการกล่าวหา อดีตเป็นเพียงข้อมูลเป็นประการเท่านั้น
ต้องพูดคอแหบคอแห้ง
กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดชี้แจงแก่ผู้สื่อข่าว
ความจริงนั้นตัวนั้นเป็นตัวทุกข์ตัวเหนื่อยนะแต่ไม่เห็นทุกข์เพราะแบงค์มาบังหน้า
ข่าวสารที่มานี่ก็
<laughs> เห็นไหม
คิดว่าตัวผมเองจะพูดยังไม่ได้แต่ว่าผมคิดว่าเอาในกรณีที่คณะกรรมการของบริษัทนะฮะที่ได้รับการเลือกตั้ง
ยกทรงก็เหมือนกันนะ ทุกคนเหมือนกันนะ เราต้องมองไป
คุณบัณฑิต
หาความจริงว่ามันทุกข์หรือมันสุขจริงตามพระเจ้าท่านว่า
และให้ความไว้วางใจ แล้วก็ได้มี
ถ้าพิจารณาไปได้เห็นว่ามันทุกข์จริงๆข้าวที่เราจะกินไปสักคำก็ได้มาจากความทุกข์
ฉันในการที่จะให้ผมดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ต่อไปนี่ผมก็คงคิดว่า
ผ้าผืนหนึ่งที่เราจะมาได้มาก็ได้มาจากความทุกข์
ว่า ข้อเท็จจริงมันจะอยู่ที่ไหน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาได้มาทั้งหมดจากความทุกข์ทั้งหมด
เพราะ ยังมีกระบวนการอีกเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่อง
ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะต้องทำมาหากิน
นี้ ผมคิดว่าก็ต้อง
พระพูดสับสั้นๆสู้เทวดานางฟ้าพรหมเขาไม่ได้
ผ่านขั้นตอนไปให้ถูกต้องนะครับ นี้ ผม เพียงได้รับ
เทวดานางฟ้าหรือพรหมเนี่ยเขาไม่ต้องทำมาหากิน
ข่าวสารจากสื่อเท่านั้นนะฮะยังไม่ได้มีการ
เขาอิ่มเป็นปกติ
ติดต่อมาโดยตรง
ร่างกายเขาก็สวยเขาไม่มีความแก่เขาไม่มีการป่วย
ทางด้านพลอากาศเอกกันคุณาทิพย์ผู้บัญชาการทหารอากาศให้ความเห็นว่ากระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทการบินไทยจำกัด
แก่ก็ไม่แก่ป่วยก็ไม่ป่วยความทรุดโทรมก็ไม่มีน้ำก็ไม่ต้องอาบ
จึงมีสิทธิ์ที่จะเสนอผู้ใดมาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารได้
ไม่มีเหงื่อใช่ไหม
เนื่องจากเป็นไปตามกฎหมาย
ผ้าก็ไม่ต้องซัก
ส่วนการแต่งตั้งให้ร้อยตำรวจโทสัญชัยบุญญาอนันต์ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สามารถที่จะทำได้โดยยังไม่มีผลการสอบสวนเกี่ยวกับความผิด
ใช้ชุดเดียวใช้ได้เลย เอ๊ะเขาน่าเป็นนะเทวดานางฟ้าพรหมนะ แต่มาดูอีกทีนางฟ้ากับพรหมมีสุขจริงแต่ว่าสุขไม่นาน
ธนาคารเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ ธนาคารคนที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ
เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องจุติจุติก็เคลื่อนคือเคลื่อนไปจากที่นั่น
เห็นสมควรว่า คุณบัณฑิตเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเป็น
คนเราก็เหมือนกัน แต่เราใช้ศัพท์ว่าตายในพระเจ้าทำไมพูด
โหวตเสียงขึ้นมา
ท่านใช้ศัพท์กาลังกตวา
ได้เสียง
ทำกาละแล้ว
ก็ต้องเป็น
ถึงการเวลาที่ต้องไปท่านไม่บอกว่าตาย
แน่นอนครับ
ถ้าคนก็บอกว่าตายแล้วศูนย์เชื่อเขาได้ ถ้าการลังกตวานั้นเชื่อเขาไม่ได้ ถึงกาลเวลานะ
ผมก็คิดว่าดูตรงที่ว่า
เพราะในศาสนาเราบอกตายแล้วไม่สูญ
ผู้ที่ ให้ความรู้ตายเนี่ยคงจะต้องมาบอกผมเหมือนกันนะครับ
ถ้าทำความดีจิตก่อนจะตายจิตนึกถึงความดีก็เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมแล้วไปเป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน
ว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นได้นะครับ น่าจะเป็นได้นะครับแล้วก็
ถ้าจิตนึกถึงความชั่วก็ไปอบายภูมินรกเป็นต้น
ในเมื่อมันออกมาอย่างไรแล้วคงจะต้องพ้นนะ
ท่านขอทุกคนก่อนจะตาย
การควบคุมโรคไม่ติดต่อซึ่งเป็นสาเหตุการตายของประชาชนที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในขณะนี้สามารถที่จะควบคุม
เมื่อเราคิดว่าเราจะตายแล้วก็คิดว่าถ้าตายต้องตายไปสู่ที่ดี ต้องดีกว่ามนุษย์อย่างน้อยก็เป็นไปสวรรค์
และลดอัตราการเกิดโรคลงได้ ถ้าหากปฏิบัติตามการควบคุมที่ถูกต้อง
หรือว่าพรหม
ด้วยเหตุนี้กรุงเทพมหานครได้จัดสัปดาห์รณรงค์เพื่อการปฏิบัติดีไม่มีโรคครั้งที่ 5 ศูนย์การค้าเดอะมอลล์ระหว่างวันที่
ไม่เช่นนั้นก็หวังนิพพานเป็นที่สุด ถ้าเราจะไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้ก็ต้องมีพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ
11 ถึงวันที่ 17 กันยายนนี้ นายสุวัฒน์จำ
คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจ
ผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครชี้แจงในรายละเอียด
ตั้งใจเคารพด้วยความเต็มใจ
การตรวจสุขภาพให้กับประชาชนฟรี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ภาวนาว่าพุทโธ
การตรวจหัวใจ ด้วยเครื่อง
อย่าภาวนาเฉยๆคำพุทโธนั้นถือว่าเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า
การ เจาะเลือดหาไขมันในเลือด และการตรวจพิเศษอื่นๆจากนั้นก็ยังจะมีการแนะนำ
เป็นพระนามแทนองค์พระพุทธเจ้านึกว่าเราเคารพพระพุทธเจ้าพระเจ้าอยู่กับเรา
ถึงเครื่องมือเครื่องใช้พิเศษที่ทางสำนักการแพทย์ได้รับ
จึงนี้เป็นต้น
มาจากกรุงเทพมหานคร
แล้วต่อไปก็ให้ทรงศีลให้บริสุทธิ์
5 ล้านบาท เกี่ยวกับการวินิจฉัยโรค
ถ้ามีศีลบริสุทธิ์
หัวใจ
หนึ่งนึกถึงความตาย
เหล่านี้ด้วยนะครับขอเชิญชวน
สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์
ที่สนใจ ให้ร่วมชมกิจกรรม ในวันสัปดาห์ในช่วงสัปดาห์ปฏิบัติดีไม่มีโรค
แล้วก็สามมีศีลบริสุทธิ์ ทั้งสามอย่างถ้าทำได้จะเรียกว่าพระโสดาบัน
สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครที่จะจัดขึ้นในวันเวลาดังกล่าวครับ
คนที่เป็นพระโสดาบันในบาปทั้งหมดที่ทำผ่านมาแล้วไม่มีโอกาสให้ผล
ความร่วมมือพี่น้องประชาชน
คือพระโสดาบันนี่ลง
ต่อต้านการซื้อเสียงทุกรูปแบบ
นรกไม่ได้ ถ้าลงว่าไฟดับ
ปลูกต้นไม้ใช้เวลา
เขาห้ามไม่ไป
20-30 ปีก็ได้ต้นโต
เราก็ไม่อยากไป
น่าเสียดายครับ
ใช่ไหม
ประชาธิปไตยเรา
ถ้าไปดูเราไปไปอยู่เราไม่อยู่
60ปีเต็มๆยังไม่แข็งแรง เป็นเพราะอะไรท่านทราบไหมครับ
เนี่ย
การซื้อเสียง
ใครจะไปมั้งไหม
เป็นวิธีการของคนเห็นแก่ตัว ที่ทำลายประชาธิปไตย
นี่ต่อมาท่านบอกว่าถ้าหวังนิพพาน
เรามาช่วยกันสิครับ ต่อต้านการซื้อเสียง
ก็ให้มองถึงโลกทั้งสาม
และหมดสิ้นไปในที่สุดอย่าเลือกสสซื้อเสียง
ว่าโลกทั้งสามไม่เป็นที่ต้องการของเรา
ด้วยความจริงใจและจริงจัง
มนุษย์โลกเต็มไปด้วยความทุกข์
จากพรรคความธรรม
ขณะนี้เวลา 19:18 น.
เกิดมาเมื่อไรทุกข์เมื่อนั้น ถ้ายังอยู่ก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขเราไม่เอา
ต่อไปเสนอข่าวต่างประเทศ ประธานาธิบดีฟิเดล รามอสของฟิลิปปินส์กล่าวในวันนี้ว่าการเจรจาสันติภาพอย่างเป็นทางการกับฝ่ายกบฏคอมมิวนิสต์
สวรรค์กับพรหมมีความสุขจริงแหละแต่ว่าเป็นสุขไม่นาน
ควรจะใช้สถานที่ภายในประเทศ
เราไม่เอา เราต้องการพระนิพพาน
ก่อนหน้านี้ผู้นำฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่ลี้ภัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์
หลังจากนั้นก็ทำใจสบายที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ
เสนอที่จะให้ใช้สถานที่ในประเทศที่ 3 และอยู่ภายใต้การดูแลขององค์การสหประชาชาติ
คือว่าไม่สนใจร่างกายของเรา
ประธานาธิบดีรามอสกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า
ไม่สนใจร่างกายของอื่นนี่หมายถึงไม่เกาะนะ
เรื่องระหว่างรัฐบาลและฝ่ายคอมมิวนิสต์เป็นเรื่องภายในประเทศ
คำว่าไม่สนใจนี่หมายถึงไม่เกาะ
ที่ไม่ควรจะให้ต่างประเทศเข้ายุ่งเกี่ยว
หมายความเราต้องการพึ่งของบุคคลคนนี้
และกล่าวแสดงความหวังว่า บรรดาผู้นำฝ่ายคอมมิวนิสต์จะเปลี่ยนท่าทีที่แข็งกร้าวของตน
อยากจะพึ่งเขาตลอดชีวิตมันไม่แน่นอนเขาอาจจะตายก็ได้ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตัวแทนของรัฐบาลฟิลิปปินส์
จงพึ่ง ยึดธรรมะเป็นสำคัญ
ได้เจรจากับนายโฮเซมาเรีย ซอน ผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ฟิลิปปินส์
คืออย่าติดในบุคคล
และผู้นำคอมมิวนิสต์เปียโต
อย่าติดร่างกายของเราอย่าติดร่างกายของคนอื่น
ที่ลี้ภัยอยู่ในเมืองอูทริกของเนเธอร์แลนด์
ให้คิดว่าร่างกายของเรามันยังต้องตายคนอื่นเขาก็ตายเหมือนกัน
และทั้งสองฝ่ายประกาศหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมว่า
นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์
จะเสนอแนะผู้นำของตนเพื่อจัดการเจรจาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ตั้งใจรักษาศีลเป็นอารมณ์
อย่างไรก็ตาม
เมื่อเวลาหมดไป 20 นาทีนะ
ผู้นำทางฝ่ายคอมมิวนิสต์ปฏิเสธที่จะให้มีการประชุมในฟิลิปปินส์
เหลือเวลาอีก 10 นาที
โดยอ้างเหตุผลด้านความปลอดภัย
เอาเท่านี้พอนะพอยัง
ต่อคำถามของผู้สื่อข่าวที่ถามประธานาธิบดีรามอสว่าเขาจะอนุมัติการจัดประชุมครั้งต่อไปหรือไม่นั้น
ไม่พอ ไม่พอต่อนิทาน เหนื่อย
ประธานาธิบดีรามอสกล่าวว่าคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติและคณะสมาชิก 9 คน
ก็เป็นว่า วันนี้ก็จะขอเล่าเรื่องสักเรื่องหนึ่ง
ที่เขาจัดตั้งขึ้น
จำไม่ได้ว่าวันที่ 27หรือ 28
จะประชุมกันวันที่ 16 กันยายนนี้ เพื่อดำเนินการขั้นต่อไปในการเจรจารอบใหม่
วันนั้น ไปที่เทวสภา
นายโมริซิโอ ซิเปเรโร
คือว่าถ้าถามว่าไปบ่อยๆหรือต้องต่อไปทุกวันนะ
รองผู้ แก้ไขปรมาณูระหว่างประเทศ และเป็นหัวหน้าคณะผู้ตรวจสอบอาวุธนิวเคลียร์ขององค์การสหประชาชาติในอิรัก
เทวสภากับนิพพานนี่ไปทุกวัน ไม่ใช่ไปบ่อย
กล่าวในวันนี้ว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้ตามรายงานลับที่ระบุว่าอิรักมีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ใต้ดิน
ทั้งกลางวันก็ไปกลางคืนก็ไป ถ้ามีเวลาว่างอยู่เป็นอิสระ
แต่กล่าวว่า
ไม่มีใครเขายุ่งด้วยก็ไปละไม่อยู่ไปหาเพื่อนคุย
จะตรวจสอบกัมมันตภาพรังสีจากแหล่งน้ำต่างๆในอิรัก หัวหน้าคณะผู้ตรวจสอบอาวุธขององค์การสหประชาชาติที่เดินทางออกจากกรุงแบกแดดในวันนี้กล่าวว่า
คุยกับเทวดาคุยกับนางฟ้าคุยกับพรหมคุยกับพระสบายใจไม่มีใครโกหก
ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่อิรักยังคงมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการที่จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์หลงเหลืออยู่
ไม่เหมือนคุยกับไอ้ฝัน ไอ้ฝันเมื่อกี้มันโกหกบอก 14 เพลง
และยิ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ที่อิรักจะมีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ใต้ดิน
เจี๊ยบบอก 12 เพลง เอาอะไรต่อหน้านะ
ทั้งนี้เนื่องจากการดำเนินงานเกี่ยวกับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นี้
เมื่อถึงเทวสภาแล้วพระต้องไปด้วยพระพุทธเจ้าพระคือพระพุทธเจ้า
มีความยุ่งยากและซับซ้อนมากกว่าการที่จะผลิตระเบิดเสียอีก
องค์ปฐมท่านไปด้วย
อย่างไรก็ตามเขากล่าวว่า
ท่านนำไป
คณะผู้ตรวจสอบอาวุธได้เจรจากับฝ่ายอิรักโดยกล่าวว่า
ไปถึงก็ไปขอบคุณทุกท่านเทวดาทุกองค์เขาน่าจะรำคาญนะขอบคุณไปทุกวัน
จะมีการตรวจสอบแหล่งน้ำต่างๆของอิรักในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ไปถึงก็ขอบใจทุกวัน
โดยจะมีการสุ่มตัวอย่างจากแม่น้ำทะเลสาบหรือคลอง
แต่ก็ดีท่านมากันหมด
ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์
เทวสภาในขยายโตไปมากเต็มเพียบ
และหากมีการดำเนินการใดๆในด้านนิวเคลียร์ก็จะสามารถตรวจสอบได้จากกัมมันตภาพรังสี
พระพรหมมาด้วย พอขอบคุณเสร็จพระพุทธเจ้าจึงเทศ
พร้อมกันนี้ก็ได้กล่าวว่า การปฏิบัติงานของผู้ตรวจสอบอาวุธนิวเคลียร์ขององค์การสหประชาชาติประสบผลสำเร็จด้วยดี
ขอย่อยังไม่พูดเรื่องเทศนะเมื่อกี้นี้เทศเมื่อกี้นี้ เทศจบก็จะลาเทวดานางฟ้าพรหมไปนิพพาน
แต่ก็ยังคงกล่าววิพากษ์วิจารณ์อิรัก ในการที่ตัดสินใจไม่ยอมเปิดเผยรายชื่อของบริษัทต่างประเทศ
ท่านบอกว่าทำไมไม่ชวนเทวดานางฟ้าพรหมไปด้วยล่ะ
ที่ให้การสนับสนุนด้านอุปกรณ์นิวเคลียร์ของตน
ต้องชวนเข้าไปที่เขาช่วยเราทุกองค์ เทวดานางฟ้าพรหมงานทุกอย่างเขาช่วยทั้งหมดเขาเหน็ดเหนื่อยมาก
นายเฟโซลาโนเล่รัฐมนตรีอุตสาหกรรมและการค้าระหว่างประเทศของญี่ปุ่นกล่าวในวันนี้ว่า
เราจะไปนิพพานเป็นแดนที่มีความสุขที่สุดต้องชวนเขาไปเที่ยวด้วย
ญี่ปุ่นและมาเลเซียได้เรียกร้องให้สหรัฐและประเทศคู่ค้า
ก็เลยชวนเขาไป
ที่ร่วมลงนามในข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือหรือนาฟตา
ชวนไปอย่างนั้นคือว่าเริ่มชวนนั้นไม่กี่วันเริ่มต้นเดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะเมื่อก่อนไม่เคยชวน
ไม่ให้ใช้ข้อตกลงดังกล่าวเป็นเครื่องมือในการกีดกันทางการค้า
เมื่อขึ้นไปข้างบนแล้วไปนั่ง
หลังจากที่ซาโนเล่ได้พบปะกับนายอามิดาอาซุ
ไอ้วิมานหลังใหญ่ที่มีอยู่
รัฐมนตรีอุตสาหกรรมและการค้าระหว่างประเทศของมาเลเซียในกรุงกัวลาลัมเปอร์
คิดว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์เขาจริงมีประโยชน์ เทวดานางฟ้าพรหมนั่งกันเต็มหมด
ก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมระดับรัฐมนตรีขององค์การความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ
ก็เหลือไว้ข้าง ในวิมานของฉันก็จะเพาะเครือจักรวาลจริง
ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก หรือเอเปก
เครือจักรภพจริงจะต้องนั่งได้นะคนอื่นเข้าไม่ได้
ที่จะจัดขึ้นในกรุงเทพมหานครในสัปดาห์นี้
วิมานด้านหน้าพระเจ้าท่านนั่ง
เขากล่าวว่า ที่ประชุมอาจจะมีการตกลงกันในการที่จะแสดงท่าทีคัดค้านเกี่ยวกับการจัดตั้งกลุ่มการค้าในภูมิภาค
เต็มหลายองค์ พอท่านนั่งเสร็จ ก็หันไปดูขวาเห็นโยมผู้ชายโยมหญิงชาติปัจจุบัน
รวมไปถึงการกีดกันทางด้านการค้า
โยมชาตินี้นะ
ในทุกกรณี
เคยเห็นตั้ง2 วันวันก่อนก่อนหน้านั้น 1วันก็เห็น
ประธานาธิบดีอักบาร์ฮาชิมีราฟซันจา ของอิหร่าน
จะไม่ได้คุยกัน
ที่กำลังอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนปากีสถาน
วันที่สองก็เห็นอีกก็ถามโยมประชาโยม
กล่าวเรียกร้องในวันนี้ที่จะประเทศชาวมุสลิม
วิมานบนนี้มีหรือยัง
มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ถ้าบอกฉันมีแล้ว
ในการที่จะต่อต้านอำนาจของบรรดาชาติตะวันตก
อยู่ใกล้ๆวิมานของคุณนี่ ถามโยมหญิงว่าโยม
ประธานาธิบดีรัฟซันจานีได้กล่าวปราศัยต่อรัฐสภาของปากีสถาน
มีวิมานบนนิพพานหรือยังบอกยังตกใจเลย
และได้กล่าวเรื่องการต่อสู้
ความจริง
กันในอัฟกานิสถานว่า
ท่านเป็นนักบุญสมัยที่เป็นมนุษย์ชอบสวดมนต์ชอบบูชาพระ
เป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนและเรียกร้องที่จะให้ทุกฝ่ายหาทางยุติสงครามและฟื้นฟูประเทศ
เรื่องการบูชาพระนี่ขาดไม่ได้
คุณกานีได้กล่าวว่า
จะไปไหนก็ตามอยู่กลางทุ่งกลางท่าก็ต้องบูชาถึงเวลา
อิหร่านและปากีสถานต่างมีจุดมุ่งหมายเดียวกันและทั้งสองประเทศกำลังเผชิญหน้ากับประเทศมหาอำนาจและได้กล่าววิพากษ์วิจารณ์สหรัฐว่า
บูชาของท่านเหมือนแขก แต่กลับไม่มีวิมานบนนิพพาน
ปิดกั้นการพัฒนาทางเศรษฐกิจของประเทศ
ก็เลยบอกว่าโยมไปนั่งข้างหน้าที่
และได้อ้างถึงการที่สหรัฐระงับการให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ
ท่านก็เริ่มไปนั่งข้างหน้า ก็ให้ท่านหันหน้าไปทางพระพุทธเจ้าท่านหันหน้าไป
และทางทหารแก่ปากีสถานเมื่อเดือนตุลาคม 2533
สมเด็จองค์ปฐมท่าน ก็เทศท่านสงเคราะห์ท่านทราบว่าเราต้องการใช่ไหม
เพื่อเป็นการประท้วงโครงการนิวเคลียร์ของปากีสถาน
ท่านบอกว่าเธอเนี่ยมีความเมาในความเป็นทิพย์มากเกินไปเอาดีไหมล่ะ
พร้อมกันนี้ คุณท่านได้ขอร้องให้บรรดามุสลิมนิกายชีอะห์และนิกายซุนนี
อันดับแรก
ยุติความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
ยิ่งกว่าเมาเหล้านะ
และหันหน้ากลับมาร่วมมือในการที่จะต่อต้านบรรดามหาอำนาจของประเทศตะวันตก
เมาเหล้ามาเวลา เธอเมาในความเป็นทิพย์มากเกินไปเพราะอยู่ชั้นยามา
ประธานาธิบดีรัฟซานจานีของอิหร่านเดินทางถึงปากีสถานเมื่อวานนี้
บูชาพระทุกวัน
และจะเยือนที่นั่นเป็นเวลา 4 วัน
ชอบบูชาพระบูชาพระสวดมนต์ทุกวัน
และคาดว่า คงจะมีการหารือกันเกี่ยวกับปัญหาการสู้รบ
แต่ว่าการบูชาพระของเธอไม่เข้าถึงแก่นของพระ
ที่เกิดขึ้นในกรุงคาบูลและ
การเข้าถึงแก่นพระต้องนึกถึงพระด้วยว่าพระท่านมีความสุขขนาดไหน
หารือถึงแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันนี้ร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาว
ทำไมจึงมีความสุข นั่นคือว่าเธอบูชาพระเฉยๆ เธอไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะต้องนิพพานจะต้องตาย
ก็ หย่อมความกด อากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย อันหนึ่ง
ความจริงเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าน่ะต้องตายทุกองค์เหมือนกันหมด
เมฆเล็กตามทางภาคใต้และอ่าวไทย ตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนและฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ
ถ้าตายโน่น บาปที่เธอทำไว้ยังค้างอยู่ ยังไม่ได้ชำระหนี้เขาก่อนจะตายนึกถึงบุญเล็กน้อย
ออกเฉียงเหนือมีเมฆมากกับมีฝนและฝนฟ้าคะนองกระจาย
แล้วมาสวรรค์ชั้นนี้
จะมีเมฆทางด้านตะวันออกของภาค ภาคกลางและภาคตะวันออกรวมที่ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนและฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆลมฝ่ายตะวันตกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอจุติจากชั้นนี้แล้วตายจากชั้นนี้ไปโน่นนรกขุมนี้เป็นของเธอ ชี้ดูนรกนะ มันไฟโชติช่วงช่วงเอ้ยน่าอยู่มาก
ทะเลมีคลื่นเล็กน้อยและมีคลื่นไต่หาดเป็นครั้งคราวความสูงของคลื่นประมาณ1เมตร
สว่างไสวมาก ออกจากขุมนี้มาขุมนี้ออกจากขุมนี้มาขุมนี้หลายขุมเกือบ
ภาคใต้ตอนล่างมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนและฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆลมฝ่ายตะวันตกความเร็ว
8 ขุม
15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ท่านบอกพอใจไหม
ทะเลมีคลื่นเล็กน้อยและห่างฝั่งมีคลื่นปานกลางเป็นครั้งคราว
หันไปดูหน้าโยมโยมหน้าซีด
ความสูงของคลื่นประมาณ1 เมตร
หน้าซีดแต่คนจะดีใจ
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากกับมีฝนกระจายและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งทางตอนบนของภาค
ไง เดี๋ยวค่อยมาด่าแล้ว แล้วต่อมาท่านก็ชี้ว่าที่นี่นิพพาน
ลมฝ่ายตะวันตกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เธอทำไมไม่ต้องการนิพพาน
ทะเลมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลางความสูงของคลื่น
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายจากความเป็นนางฟ้า
1-2 เมตร กรุงเทพมหานครมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนกระจายและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง
ในเมื่อตายแล้วเราจะไม่ยอมกลับไปอยู่มนุษย์โลก
พรุ่งนี้ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:06 นาที
ถ้ากลับลงไปเราจะไปค้ามนุษย์จะลงอบายภูมิก่อน
และกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:06 นาที
เราจะไม่ลงไป เราตั้งใจมาสู่นิพพานโดยเฉพาะ
สถาบันวิจัยยางกรมวิชาการเกษตรแจ้งราคายางที่มีการรับซื้อประจำวันนี้ดังนี้
ประการที่สอง นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตลาดหาดใหญ่ ราคารับซื้อยางแผ่นรมควันกิโลกรัมละ
จงมีความเข้าใจในพระ
18 บาท 72 สตางค์ชั้น 3 12 บาท 66 สตางค์
พระที่จะมานิพพานได้ตัวหนึ่งต้องตัดขันธ์ห้า
ยางหาดและลมควัน 17 บาท 13 สตางค์
คำว่าตัดขันธ์ห้าก็หมายความว่าไม่ต้องการขันธ์ห้าต่อไปอีก
ยางแผ่นรมควันชั้น 1 กิโลกรัมละ 18 บาท 82 สตางค์ชั้น 3 18 บาท 5 สตางค์
คำว่าขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไอ้ขันธ์ห้าที่มีเนื้อนี่นะ
ยางแผ่นดิบไม่รมควัน
ไม่ต้องการมาอีก
7บาท 5 สตางค์ ตลาดระยอง
เราไม่ต้องการร่างกายของเราไม่ต้องการมีร่างกายต่อไป
ยางแผ่นรมควันชั้น 1 กิโลกรัมละ 18บาท 90 สตางค์ชั้น 3 18 บาท 37 สตางค์
สิ่งที่เราต้องการคือนิพพานจุดเดียว
ยางแผ่นดิบไม่รมควัน 17บาท 48 สตางค์
แต่เพียงแค่นี้
ราคายางแผ่นดิบรับซื้อโดยวิธีประมูลณตลาดกลางยางพาราหาดใหญ่
แล้วท่านก็หยุด ถามว่าเธอพอจะทำได้ไหม
วันที่ 3 กันยายน 2535 ราคายางแผ่นดิบชั้น
โยมท่านก็นิ่งไปสนใจ
1 กิโลกรัมละ 18 บาท
เงยหน้าขึ้นมาท่านบอกว่าทำได้ค่ะ
10 สตางค์ถึง 18บาท 24 สตางค์ชั้น 2 17บาท 73 สตางค์และ
ท่านบอกทำได้พอบอกว่าทำได้วิมานขึ้นทันที
ราคายางแผ่นดิบชั้น 3 กิโลกรัมละ
ขึ้นทันทีใกล้ๆนี่เองเห็นทันที
17บาท 43 สตางค์
ท่านก็บอกท่านก็ยิ้มยิ้มบอกว่าเอาสำเร็จนะ
ต่อจากนี้ขอทบทวนหัวข้อข่าวที่ได้เสนอไว้แล้วให้ทราบอีกครั้งดังนี้
ตอนนี้ไปเธอมีบ้านที่นิพพานแล้ว
นายกรัฐมนตรีแสดงความห่วงใยว่า คุณภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จงอย่าหวังอะไรในเมืองมนุษย์ต่อไปอีก
พรรคการเมืองและเวทีการเมืองของไทยจะดี
อย่าหวังอย่ามีความต้องการความเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าต่อไปอีก
รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการทุจริตในพระเมรุมาศที่จังหวัดชลบุรี
ในเมื่อจุติจากนางฟ้าเมื่อไหร่ขอไปนิพพานเมื่อนั้น
หากเป็นการแสดงเจตนาที่จะทำผิดจะดำเนินการ
ตั้งใจเพียงเท่านี้นะ
ตามกฎหมายทันที
จงคิดว่าความเกิดทุกจุด
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ความเห็นว่า
จะเกิดเป็นคนก็ตามเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาก็ตามเป็นพรหมก็ตามมันมีแต่ความทุกข์เราไม่ต้องการ
ประชาชนควรพิจารณาเลือกสส โดยคำนึงถึงบุคคลที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
เราต้องการนิพพาน
ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ต้องการการเจรจาสันติภาพกับกลุ่มคอมมิวนิสต์แห่งฟิลิปปินส์
และก็ทุกๆวัน หาโอกาสวันนั่งเล่นนอนเล่นที่วิมานของเธอ
สิ่งที่ดีที่งามที่ควรทำคือ
เธอประกาศเทวดานางฟ้าทั้งหมดก็ทุกองค์ก็เหมือนกันนะ
แต่ละฝ่ายแต่ละคนทำหน้าที่ของตนให้ดี
ถ้าเวลามีเวลาว่างพอ
ด้วยความขยันด้วยความสุจริต
วิมานของแต่ละคนที่อยู่ที่นิพพานมีแล้ว
และ แม้จะเป็นงานที่เรียกว่างานส่วนตัวถ้าปฏิบัติด้วยความมุ่งมั่น
ให้ทุกท่านมานั่งเล่นนอนเล่นที่นิพพาน
ด้วยความตั้งใจจริงด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ให้จิตมันเกาะนิพพานเมื่อจิตเกาะนิพพานแล้วจุติเมื่อใดก็มานิพพานเมื่อนั้น
ก็เชื่อว่าเป็นการช่วยส่วนรวมแน่นอน พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จบข่าว
ก็เป็นว่า
ดวงใจมาตยานุมัติและสัญลักษณ์เจริญเปี่ยมอ่าน
ฉันเกิดมา ตั้งแต่โยมตายไปนะเคยพบสองครั้งไม่ได้แวะยามา ความจริงไปที่เทวสภานั้นท่านก็ไปนะ แต่มันมองไม่รู้ว่าใครเป็นใครมากกว่านี้มาก มันมากกว่านี้เยอะมันไม่รู้นับเป็นล้านนะมั้ง เต็มเพื่อขาวแล้วก็สว่างจ้าไปหมดไม่รู้ว่าใครเป็นใครคือท่านเป็นพ่อเป็นแม่ก็มีเยอะแยะใช่ไหม
ไปเลือกตั้งกองทัพบกขอเชิญ
แล้วต่อมาอีก2 วันต่อมา
เสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก็ขึ้นไปที่เทศภาเหมือนกันเทวสภานะ
ในวันที่ 13 กันยายนนี้ และขอเชิญติดตามรับฟัง
ต่อจากนั้นไปก็
การปราศัยของพรรคการเมือง
จะชวนเทวดานางฟ้าทั้งหมดไปนิพพาน
ได้ จากสถานีวิทยุกองพลที่ 1 รักษาพระองค์
ท่านสามณีพรหมบอกเดี๋ยวก่อนครับผมมีธุระ
AM Stereo 1359 และ 1,548 กิโลเฮิรตซ์เวลา 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาทุกวันตั้งแต่วันที่
ถามว่าอะไรโยม ท่านเคยเป็นโยม ท่านเคยเป็นพ่อมาหลายชาติ
4 กันยายนถึง
ท่านก็จูงมือโยมผู้หญิงเข้ามา
9 กันยายนนี้ อย่าลืม 13 กันยายน
วันนี้เห็นท่านสว่างมากสวยก็สวยเก่ามากสว่างมาก
8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ร่วมแรงร่วมใจเชิญมาเลือกผู้แทนเข้าสภา
เข้ามาใกล้ๆท่านบอกว่านี่ เขาฟังเทศมาแค่2 วันของมนุษย์นะ เขาตั้งใจปฏิบัติตามที่เจ้าสอน
ถ่ายทอดข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ตั้งใจคิดว่าขันธ์ห้าทุกอย่างไม่ต้องการ
ที่สถานีวิทยุกองพลที่ 1 รักษาพระองค์
เทวโลกพรหมโลกไม่ต้องการต้องการนิพพานจุดเดียว
กระจายเสียงทาง AM Stereo ด้วยความถี่
เวลานี้เขาเป็นพระอนาคามีแล้วโอ้
1,359 1,548 กิโลเฮิรตซ์
มาไวเหลือเกิน แต่ความจริงเทวดานางฟ้าเช่นยามานี่มันเหมือนกับพระอนาคามี
และระบบ FM Stereo 90.0 และ 98.0 เมกะเฮิรตซ์
เพราะอะไรไหม เพราะว่าไม่มีความรักกันเหมือนชั้นดาวดึงส์ ต่างคนต่างอยู่คล้ายพรหม ถ้าคนไหนเคยบูชาพระมากก็ไปนั่งบูชาพระบนโน้นแหละ อย่างเจี๊ยบเนี่ย มันตายต้องมานั่งบูชาพระบนนี้ เปลี่ยนทุบใส่ลงมากๆนะบอยฝันมันนะ เดี๋ยวทุบจะหมด
เนื่องในวันเกิดเพื่อเป็นมงคลชีวิตแก่ท่านและตระกูล
แล้วก็
เชิญตั้งมูลนิธิเพื่อการ
ความไปอยู่ของสัญญามาก็เหมือนกับพระ
ชนพุทธศาสนาวันอาทิตย์
เหมือนกับพระอย่างเนี้ยอยู่คนเดียววิมานละองค์ แต่มีบริวารเหมือนกัน บริวารก็เป็นนักสวดมนต์ซักเจริญกรรมฐานเหมือนกันหมด
อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
นั่นเขาจะเป็นพระอนาคามีง่าย
4 โทร 4
ในเมื่อเป็นอนาคามีแล้วก็มีหวังที่ไปนิพพานไม่ลงมาอีกแล้ว
4 โทร 4 9
อาญาติชนทั้งหลาย
เจริญ
ต่อนนี้ไปก็ขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานนะเพราะเวลามันหมด
สวัสดี สาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย